เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ มก.สงขลาค่ะ จังหวัดสตูลเชิญชวนร่วมสมัครเข้ารับการสรรหาเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินของจังหวัดสตูลประจำปี 2565 รวม 4 สาขา นายสุพจน์ รอดเรือง ณ หนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเปิดเผยว่า ด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เห็นสมควรยกย่องและเชิดชูเกียรติแก่ผู้ทรงภูมิปัญญาด้านการเกษตรสาขาต่างๆ ซึ่งเป็นผู้มีคุณความดี มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ สมควรเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน จึงกำหนดให้มีการสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ประจำปี 2566 เพื่อให้การรับการดูแลด้านสวัสดิการ และสนับสนุนให้มีการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ และความสามารถสู่สังคม จำนวน 4 สาขาประกอบด้วย สาขาปราชญ์เกษตรผู้ทรงภูมิปัญญา และมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทย สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง สาขาปราชญ์เกษตรดีเด่น และสาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย ทั้งนี้คณะทำงานสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดินระดับจังหวัด จะพิจารณาผลงานของผู้เข้ารับการสรรหาเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาละ 1 คน เพื่อนำเสนอคณะอนุกรรมการสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน พิจารณาคัดเลือก ตามคุณสมบัติที่กำหนด และหลักเกณฑ์การพิจารณา แบ่งออกเป็น 3 หมวดคือ หมวดที่ 1 คุณสมบัติส่วนบุคคล 30 คะแนน หมวดที่ 2 ผลงานที่สร้างคุณประโยชน์ 40 คะแนน และหมวดที่ 3 การขยายผลงาน 30 คะแนน สำหรับผู้ที่ได้การแต่งตั้งเพื่อเชิดชูเกียรติเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน จะได้รับสิทธิประโยชน์คือ เข้ารับพระราชทานโล่หรือเหรียญเชิดชูเกียรติ หรือประกาศนียบัตรในงานพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนังคัลแรกนาขวัญ และรางวัลหรือสวัสดิการอื่นใดตามที่กำหนดต่อไป จึงขอเชิญชวนเกษตรกรและผู้ที่สนใจในจังหวัดสตูล สมัครเข้ารับการสรรหาเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดินของจังหวัดสตูล ประจำปี 2565 โดยศึกษารายละเอียดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสตูล กำหนดเปิดรับสมัครระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2565 ในวันและเวลาราชการ สอบถามเพิ่มเติมโทร 074 723 112 ถึง 3 วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ มก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน